สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลบไฟล์ในเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่า PC ของเรานะครับ ซึ่งการลบนะครับโดยปกติเวลาเราลบไฟล์นะครับ ไฟล์ก็จะมาอยู่ในถังขยะใช่ไหมครับ แต่ในวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการลบโดยที่ไฟล์ที่เราลบนะครับ จะลบออกไปเลยนะครับ จะไม่มาอยู่ที่ถังขยะอีกต่อไปนะครับ โอเคครับ มาดูตัวอย่างแรกก่อนนะครับ โดยปกติในการลบของเรานะครับ ไฟล์ที่เราลบก็จะไปอยู่ที่ถังขยะนะครับสมมติว่าผมจะลบไฟล์นี้นะครับ ผมกดปุ่ม delete ตัวไฟล์นะครับก็จะมาอยู่ที่ถังขยะ นะครับ แล้วเราก็จะทำการลบไฟล์ที่ถังขยะอีกครั้งหนึ่งโดยการคลิกขวา แล้วก็เลือก Empty Recycle Bin นะครับ ตอบ yes นะครับ ไฟล์ก็จะถูกลบออกจากถังขยะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับเราจะประหยัดขั้นตอนในเรื่องของการที่เราจะต้องมาลบไฟล์ที่ ถังขยะของเรานะครับ ซึ่งเราจะลบ แล้ว ให้มันลบหายไปเลยนะครับ โดยที่ไฟล์ไม่ต้องไปอยู่ที่ถังขยะอีกต่อไปนะครับ เรามาดูวิธีการครับ ให้เราเลือกไฟล์ครับ สมมติว่าผมจะเลือกไฟล์นี้นะครับในการลบนะครับ ซึ่งปกติเราจะกดปุ่ม delete ใช่ไหมครับ เราจะ เพิ่มครับ เราจะกดปุ่ม shift แล้วก็ปุ่ม delete แล้วกด yes ครับ ไฟล์ถูกลบไปเรียบร้อยนะครับ สังเกตดูว่าไฟล์จะไม่มาค้างอยู่ที่ถังขยะ นะครับ จะถูกลบออกไปเลยนะครับ ก็ประหยัดเวลาในการที่เราจะมาคลิกขวาแล้วก็ empty recycle bin นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำนะครับ เรามาดูอีก 2 ไฟล์ครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม shift แล้วก็ปุ่ม delete แล้วก็ปุ่ม yes ลบไปเลย นะครับ โอเคนะครับ ไฟล์นี้ไม่กดปุ่ม shift นะครับ กด delete ธรรมดา นี่นะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ถังขยะนะครับ เราก็ต้องมาลบอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในการลบไฟล์ในเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่า PC ของเรา